ชอบลูฟี่ครับผมแล้วก็จริงๆจะมีโซโลอีกตัวนึงด้วยอย่างลูฟี่ที่ผมชอบว่าตัวคาแรคเตอร์ของลูฟี่เนี่ยเขาค่อนข้างคล้ายกับตัวผมครับมีความกวนแล้วก็มีความแบบสนุกสนานมีทาท่ารักเพื่อนเนี่ยครับผมแต่โซโลที่ชอบป๊อตเต้ครับถ่ายภาพทุกคนมีกิจกรรมมากมายครับได้ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจจะร่วมแคมเปญกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีของรางวัลสุดพิเศษด้วยง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ทุกคนนะครับผม ไปโหลดแอปพลิเคชัน o อ Club นะครับผมแล้วก็ส่งรหัสใต้ฟ้านะครับแค่นี้นะครับผมก็รูนรับของรางวัลสุดพิเศษได้มากมายนะครับผมแล้วก็ยังจะได้มีลุ้นนะครับไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นนะครับผมกับผมนะครับเพื่อไปดูแลนด์มาร์คของทางวันพีซอีกด้วยนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนอกจาเที่ยวแล้มีแจกของพิเศษใช่ครับผมก็จะมีของรางวัลสุดพิเศษอีกเยอะเลยครับผมอยากให้คนไปรอติดตามกันดูครับ ใช่ครับผมล่าสุดนะครับก็มีโอกาสได้ไปที่ประเทศอิตาลีครับผมไปแฟชั่นวีคครับก็ของทางบริษัทไทเกอร์ครับผมดไดไ้กบผลกับตรงใช่ครับผมก็พี่ๆทุกคนก็คือน่ารักมากอย่างตอนที่เรากินข้าวเนี่ยเราก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆหลายคนเลยครับผมพี่ๆนักแสดงต่างชาติหลายคนเลยครับก็คือเหมือนกับเราก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องการทํางานของทงั้งทางต่างประเทศว่าเออเขาทำงานเป็นไง,งทางเราเป็นไงนั่นเองครับ อันนี้ถือว่าเป็นแฟชั่นวีครั้งแรกเลยครับตื่นเต้นมผมตื่นเต้นมากครับผมตอนแรกตอนที่เราเดินไปถึงงานเนี่ยก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องของแฟชั่นวีมาก่อนครับผมมีโอกาสได้ไปอยู่ใช่ไหมครับคิดว่ามีครับผมเพราะว่าหลังจากนี้ก็เราก็มีโอกาสได้ไดเซ็นสัญญากับทาง ี่ลด้วยก็เลยคิดว่ามีโอกาสน่าจะได้ไปแฟชั่นวีคอีกบ่อยๆครับแล้วว่าคยเจออะไรนรัไปต่างไม่บ่อยก็ช่วงนี้ก็บ่อยครับผมเพราะว่าเรามีเรื่องของงานแฟนมีดด้วยครับผมแล้วก็มีเรื่องแฟชั่นโชว์ด้วยแฟชั่นวีคอีกช่วงที่ผ่านมาบินไปกี่ประเทศช่วงที่ผ่านมาเหรอครับรวมแฟนมีดได้ไหมครับรวมหมดมียโอ้ยถ้าแฟนมีดก็น่าจะประมาณเกือบเป็นสิบประเทศได้แล้วนะครับตอนนี้ <on> ช่ครับตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วแล้วครับผมจนลากยาวมาถึงช่วงนี้ครับผมก็คือบินไปหาพี่กาแฟเรื่อยๆเลยครับค่ะจปีนี้คะคะมีแบบแผนยาวๆอกไหมมีครับผมเดี๋ยวจริงๆช่วงประมาณมีนานเนี่ยเราก็จะต้องไปหาพี่ๆกาแฟอีกครับผมแล้วก็จะมีไปทิปโอชิที่ญี่ปุ่นด้วยครับผมในช่วงเดือนนาเรียกว่าแต่ละที่ที่ต้องไปเจอมกับแฟนี่ต้องทำเซอร์ไพรส์นนต,ตลอดเลยไหมคะก็จะพยายามหาเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนครับอย่างเช่นเวลาเราไปโชว์เนี่ยเราก็จะพยายาม เออโชว์ที่แบบเป็นภาษาของพี่เขาเพื่อให้พี่เขาเนี่ยจะได้รู้สึกอินไปกับโชว์ของเราได้ง่ายขึ้นด้วยครับก็ทำการตันหนักนะก็หนักนะครับผมเรื่องของภาษาก็คือในแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีความยากของภาษาที่แตกต่างกันครับผมเราก็ต้องไปศึกษาการออกเสียงการร้องอะไรพวกนี้เพิ่มเติมด้วยครับสัตวสุดี้ยที่ขออนุญาตเลยแล้วก็ต้องถามมีอะไรบ้างไหมเพราะง่าอะไรนะครัการว่าต่างๆที่ต้องมาถามมีอะไรางนะอ่าครับโอ้กันรื่อง่าง ก็ทราบนะครับทราบทราบติดตามอยู่ครับผเห็นเห็นตามทวิตเตอร์อยู่เหมือนกันค่ะเราได้คุยกับมิวว่าไม่มโอ้ถ้าเรื่องคุยกับพี่มิวอันนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้ติดต่อกับพี่เหมือนที่พี่เขาได้บอกนะครับผมว่าเราแบบไม่ได้มีโอกาสติดต่อันมาในระยะหนึ่งแล้วครับผมก็ไมได้มีใครมีใจบ้างไหมคะก็เมยยังไม่ได้คุยกันเลยครับผมคือเราไม่ได้คุยถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นเลยขนาครับ ก็ไม่ได้คุยกับตัวตัว,ต,วตัวทางที่เขานะครับผมแต่ว่าเราก็จะพูดในมุมของเราละกันเพราะว่าเราก็เราก็เห็นเห็น,หนพวกข่าวพวกนี้มาบ้างครับผม,มก็มก็<ม>ก็<ม>น,นั่นแหละครับเราก็รู้สึกว่าคือเราก็ไม่สามารถไปไปจัดไปตดสินไคยได้นะเราก็ในมุมของเราเราก็รู้สึกว่าเราก็เต็มที่กับการทํางานของเราครับผมที่ผ่านมาแล้วก็พยายามทํางานเต็มที่ทุกอย่างที่ผ่านมามันก็คือเป็นหน้าที่ในการทํางานของเราเราก็ตั้งใจทํางานพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าแบบเออ ลักษณะนิสัยการทํางานอะไรของผมเป็นยังไงผมตั้งใจแค่ไหนอะไรแบนี้ครับที่ที่เขาเริ่มชี้ชมอยากให้เอาทำงานรวมงานยังอยูอย่างไรอ๋ครับ,รบก็ต้องขอขอบคุณพี่วีดทุกคนมากเลยครับผมอาจจะมีบางคนที่แบบว่าเอออยากให้พวกเราปแบบไม่ใช่แค่พี่รองอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออันนั้นเราก็เข้าใจครับผมคือเราก็ไม่สามารถไปบังคับใครได้เนาะว่าแบบเราอยากให้เขาคิดแค่ประมาณนี้หรืออะไรประมาณนี้เพราะว่า ในการทํางานมันก็มันก็คือการทํางานนะครับผมการที่แบบใครจะคิดอะไรเงี้ยมันสิน่งของเขาอยู่แล้วเราก็เราก็<ต><ๆ>พร้อมจะรับผลในตรงนั้นไปแล้วอ่จริงๆแล้วเราก็อยากให้คนเข้าใจวี่เพราะเราเป็นแฟนคลัผมว่าพี่ๆทุกคนเขา้า, B เขาใจนะครับผมว่าพี B ่ทุกคนแฟนคลับทุกคนน่ารักอยู่แล้วเข้าใจในะว่าเรื B ่องของการทํางานเรื่องของชีวิตส่วนตัวอะไรพวกนี B ้พี่ๆเขาสัมนาจะสามารถแยกแยะกันได้ทุกคนเลยครับแต่กับมิวคือไม่ค่ะทุกคนเลยว่าเราเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยกคนก็ไม่ไม่ได้มีการติดต่อเลยครับอย่างที่พี่เขาบอกเลยครับพี่ตัวเราไม่ได้ทีเียกับ คือก็อย่างที่บอกแล้วเราก็คิดว่าการทํางานทั้งหมดที่ผ่านมา็คือการทํางานของเราเราก็ตั้งใจเต็มแล้วก็พยายามเต็มที่ในการทํางานของเราอยู่แล้วครับผมอธิบายยังที่แบบว่าเขาเรียกวิพอลไม่ได้ปังคืออธิบายเราเราไม่รู้ว่าเราจะต้องแบกบายอะไรมากกว่าครับผมเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของพี่เขาอย่างที่ผมบอกเราก็ไม่สามารถบรงคับใครได้ว่าเอพี่ห้ามคิดนะพี่อย่างนี้นะเพราะว่ามันก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเขาครับเราเราก็เข้าใจพี่เขาในจุดนั้น ทำงานทุกวันครับแล้วคือมีเวลาพักบ้างมีเวลาพักไหมก็มีบ้างครับผมอย่างที่ผ่านมาก็มีช่วงแบบวันวันที่แบบเราหยุดหยุดไปแบบเพื่อชาร์จพลังให้ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างอะแล้วยังรับได้อีกไหมฮะรับได้ครับแน่นอนครับผมตอนนี้ก็ถ้าถ้าติดต่อเข้ามาผมก็รับได้นะครับ หนหักอ,อ๋อพวังขังงนว้าว,าวจะเรียกได้ว่าเป็นพระเอกร้อยล้านก็อย่างนั้นก็ได้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่พี่แฟนคลับทุกคนเลยครับพี่พี่ทีมงานพี่แฟนคลับทุกคนเลยครับ,ท,บ,ท,รบที่สนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผมแล้วก็พี่พี่ทีมงานทุกคนเขาก็ตั้งใจมากๆแล้วก็คิดว่าพี่พี่ทุกคนเนี่ยน่าจะชื่นใจแล้วครับผมหลังจากได้เห็นแรงซัพพอร์ตจากทุกคนก็ขอบคุณแซว ก็เขินครับก็แอบเขินเพราะว่าเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าในชีวิตเราจะมีโมเมนต์แบบเป็นพระเอกร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยผมก็อย่างที่บอกแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่คอยสปอร์ตและสนับสนุนกันครับหนังเรื่องร้อยล้านแล้วหนังเรื่ต่อไปเปจุดอะไรหนังเรื่องต่อไปก็จะพยายามจะพยายามให้ทำให้ได้แล้วกันแถวผมหาได้ครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ50%แล้วครับผมคิดว่าเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มเข้าป่าไปค่อนข้างเยอะวเหมือนกันครับใช่ครับผมน,น่าจะช่วงปลายปีแหละครับคิดว่าน,น่าจะได้รับชมกันแล้ว<น>อะไรนะนอ๋อวันช่องใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเราจะมีไปซ้อมด้วยครับผมแต่ว่าก็อาจจะซ้อมได้ประมาณสัก 80%แล้วกันอาจจะได้ไม่เต็มร้อยมากเพราะว่าเราก็ต้องเปิดงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมอย,อยู่อย,ย,ยู่อยู่สีเหลืองครับอยู่สีเหลืองครับ, <c oughs> ร,บรู้แล้วรู้แล้วแล้วเรารู้ใช่มว่าได้อยู่ยกับใครบ้างเหออ๋อรู้แล้วครับผมก็รู้สึกว่าสีเหลืองก็จะแบบให้หลักพลังหนุ่มหน่อยนะผมก็จะแบบก็เด็กๆอะไรเงี้ยคนทั้งเยอะสีม่วงเหรอถือว่าขึ้นมาสีม่วงเน้นประสบการณ์นะครับผมเน้นประสบการณ์สีเราเน้นเน้นพลังพลังวัยรุ่นครับรร แต่ว่าแต่ว่าผมแอบได้ยินมาว่าที่เขาไปซ้อมกันมาเนี่ยคือสีเหลืองโดนยับเลยนะคร <c oughs> ับเขาเรายังไม่มีเราขเขายังไม่มีผม <c oughs> ล้อ <c oughs> เล่นครับล้อลเล่นไม่จริงดีกว่าใช่ครับผมทางนี้ไม่น่าพลาดทางนี้คิดว่าไม่น่าพลาดครับทางนี้จะต้องไปฝึกลูกโทษเ,เ <c oughs> พิ่มด้วยแลับผมขอบคุณมากครับ